Hi Hi สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ้มก็จะมา ส่งข่าวให้กับเพื่อนๆได้ทราบนะคะว่าช่วงนี้หน้าฝนใช่ไหม เป็นช่วงเวลาที่เชื้อโรคเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชอบมากๆกับอากาศชื้นๆหนาวๆเย็นๆแบบนี้นะคะ นั่นก็คือไข้หวัดใหญ่นะคะ สายพันธุ์ต่างๆ รวมถึงโควิด-19 ที่กำลังระบาดมากๆในช่วงนี้ โดยเฉพาะช่วงนี้เด็กเปิดเทอมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการป้องกันตัวเองในแต่ละคนแต่ละช่วงวัยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ น้อยลงแล้ว ไม่ค่อยใส่แมสกัน ไม่ค่อยพกเจลแอลกอฮอล์กันนะคะ ก็ตอนนี้ปุ้มก็ติดโควิดที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดเราป้องกันตัวเองอะนะคะ ในการใส่แมสล้างเจลแอลกอฮอล์นะคะ แต่ก็ยังไม่มากพอ ก็เลยทำให้เนี่ยสามารถที่ติดเชื้อโควิดได้ ส่วนตัวปุ้มเนี่ยเคยติดเชื้อโควิดมาแล้วเนี่ย1ครั้งนะคะ ในช่วงที่มันฮิตๆอยู่ช่วงนั้นเนาะ และเป็นช่วงที่วัคซีน กำลังเป็นการทดลองวัคซีนต้านโควิด แล้วก็มียาไวรัสต้านไวรัสด้วย แต่ก็ยังไม่เพียงพอนะคะ อาการก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่ แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่ต้องแอดมิดนะคะ แล้วก็ไม่ถึงกับการติดเชื้อลงปอดเนาะ ก็รอดมาได้ พอมาถึงซีซั่นเนี้ย เราคิดว่าโควิดมันหายไปแล้วเนาะ แต่จริงๆอะโรคมันอยู่กับเราเสมอ แต่เราแค่คุ้นชินกับมัน แล้วก็เมินเฉยกับโรค ไม่ได้ให้ความสำคัญเหมือนช่วงฮิตช่วงแรกๆนะคะ คนก็ไม่ค่อยตื่นกลัวกันเท่าไหร่ ทำให้โรคเนี่ยมันสามารถที่จะระบาดได้ง่ายขึ้น เพราะว่าคนเนี่ยไม่ได้ป้องกันตัวเองมากเท่าที่ควรนะคะ นี้ปุ้มก็ติดมาแล้ว ก่อนหน้านี้ครอบครัวเราเนาะมีทั้งเด็กเล็ก แล้วก็มีทั้งผู้สูงอายุ เวลาเราจะป่วยหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองจะไม่สบาย เป็นหวัดคัดจมูกเนี่ยค่ะ ครั่นเนื้อครั่นตัวก็จะมีการตรวจ เขาเรียกว่า ATK นะคะ ในไม่ว่าจะเป็น RSV ไข้หวัดใหญ่ โควิดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นการชุดตรวจแบบคอมโบเลยนะคะ ประจำบ้านของเราเนาะ 4-5 วันก่อนที่จะรู้ตัวว่าติดโควิดเนี่ย ปุ้มก็ตรวจไปแล้วนะคะ ตรวจแทบวันเว้นวันเลยนะคะ ก็ยังไม่มี ขึ้นแสดงแจ้งเตือนว่าเราติดเชื้อโควิดเนาะ จนรู้สึกว่าเสาร์อาทิตย์นี้ไปทำงานนะคะ ไปประชุมผู้ปกครองมารู้สึกว่าคอแห้งจังเลยอ่ะ เหมือนจะเจ็บคอแล้ว แล้วการเจ็บคอเนี่ยเราก็สันนิษฐานว่าเราก็ไม่ได้สอน เราก็เวลาสอนก็ใช้ไมค์ แล้ววันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็ได้พักเสียง มันก็ไม่ได้มีเหตุที่ทำให้เราเจ็บคอเลยนะคะ แล้วพอดีก็มีน้องที่ใกล้ชิดกับเราเนี่ยติดโควิด นักเรียนก็ติดโควิดเยอะช่วงนี้เนาะ เราก็เลยกลับมาบ้านตอนเย็นก็เลยซื้อที่ตรวจก็เริ่มที่จะหายากในละแวกบ้านเนาะ ในร้านขายยาที่ซื้อประจำก็หมด ในเซเว่นบางสาขาก็ไม่มีเลย ก็มีการตะเวนหาซื้อเครื่องตรวจเนี่ย ก็ได้ในที่สุดนะคะ ในเย็นนั้นๆ ก่อนจะเข้าบ้านก็จะตรวจ พอตรวจไปปุ๊บ แจ็คพอตเลยค่ะ รอบนี้คือติดจริงๆนะคะ ติดโควิดขึ้น2ขีด ช่วงแรกๆที่พบอาการในเย็นวันนั้นเนี่ย ก่อนที่จะไปหาหมอในคืนวันนั้นเลย มีอาการแค่เจ็บคอนะคะ แล้วก็เสียงเริ่มเปลี่ยน ยังไม่มีน้ำมูกไม่มีไอจามอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็มีแค่นี้แล้วก็ไปหาหมอที่ เกษมราษฎร์ประชาชื่นเนาะ พอไปหาหมอปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราได้กลับมานั่นก็คือ ใบแพทย์ใบรับรองแพทย์นะคะ เราก็ต้องหยุดงานอย่างน้อยนะ3วันเพื่อให้เชื้อมันเนี่ยสงบเนาะหยุดงานประมาณ3วัน แล้วก็เขาก็จะให้ยาของเรามานะคะ นั่นก็คือจ่ายยาตามอาการเลย ไม่มียาต้านไวรัสใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าตอนนี้ยาขาดแคลนหรือว่ายาหมดในคลังนั่นเองขนาดเป็นโรงพยาบาลเอกชนอ่ะก็ไม่มีไปรัฐบาลก็ขาดแคลนแล้วนะคะ ตอนนี้ เพราะฉะนั้นก็อยากจะมาเตือนเพื่อนๆว่า ตอนนี้ให้เราระวังตัวให้ได้มากที่สุด ป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟกับโรคนี้มาก เพราะว่าโรคนี้เป็นแล้วสามารถลงปอดแล้วก็สามารถเสียชีวิตได้เลยเนาะอาการของปุ้มวันแรก หลังจากที่กลับมาจากหาหมอก็จะมีไข้ขึ้นสูง ปวดหัวปวดมากๆ ปวดบีบแบบเหมือนมีคนมาบีบหัวเรามาทุบหัวเราค่ะ ปวดจริงๆ แล้วก็ร้าวลงกระบอกตา แล้วก็จะหนักหัวอยู่ตลอดนะคะ ไม่สามารถลุกขึ้นได้ แล้วก็จะปวดระบมไปทั้งตัวเจ็บในกระดูกเหมือนไข้หวัดใหญ่เลยค่ะ เจ็บในกระดูกปวด แล้วก็ไข้ขึ้นสูงนะคะ เสียงก็แทบจะไม่มีในวันแรกคอก็จะแห้งมาก นี่คืออาการหนักๆเลยในวันแรกไม่สามารถลุกช่วยเหลือตัวเองได้ กินยาไปก็ได้ทุเลาเบาบางได้แค่ระดับหนึ่งนะคะ จนเข้าถึงวันที่ 2 ก็คือวันนี้ค่ะในการรักษาตัวหยุดพักรักษาตัวเสียงเริ่มกลับมาดีขึ้นนะคะ มีไข้ต่ำๆไม่ถือว่ามีไข้สูงมากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเจ็บคอเหมือนวันแรก เพราะว่าวันแรกกินข้าวไม่ได้เลยเนาะวันนี้ก็สามารถทานอาหารได้ปกตินะคะ รับรสได้ <coughs> แต่ก็จะมีเริ่มมีน้ำมูก มีไอ มีจามนะคะ มีไข้ต่ำๆแล้วก็จะมีปวดหัว แล้วก็ปวดร้าวลงกระบอกตา ปวดหัวหนักหัวเนี่ยจะมีทุกวันนะ วันนี้ก็เบาบางลงนะคะ นี่ก็คืออาการแค่ 2 วันแรกนะคะ ขณะคนที่รับวัคซีนตลอดทุกซีซั่นแล้วก็มีการป้องกันตัวในตัวเองดีในระดับหนึ่งแล้วนะก็ยังติดเชื้อได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีโรคประจำตัวกลุ่มเบาบางพวกนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็ป้องกันโรคติดต่อที่มาในช่วงฤดูฝนด้วยแล้วกันค่ะ ฝากด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ที่พาลูกไปโรงเรียน อย่าลืมให้ลูกพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์ติดตัวตลอดก็ใส่แมสป้องกันตัวเองตลอดค่ะ ใครไม่ป้องกันเราไม่ต้องไปสนใจเขานะคะ เราป้องกันตัวเองไว้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย